แม่นมันคนมัน
อร่อยมากคำสุดท้าย
ต้องไปเบิ่งอยู่อั่นรถแมคโคร
อู้วันนี้เราจะกินแซลมอน
ซูชิ
อันนี้อ่ะ
ซูฮิซูชิ
คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆตาสวดครับพี่น้อง
โอ้ย
โอ้บักยังแซ่บแซ่บบ่
ครับอิ่มคำเดียวอิ่ม
รีบดูว่าท่าแต่
จิ้มบังจิ้มบัง
คำเดียว
ขวดว่ากินไหมตากล้อง
กินเลยครับ
เปิดกินเลย
คำใหญ่ๆตาสวดแล้ว <laughs> เอ้ยมาครับมาครับมากินซูชิน้ำกันครับ
อันนี้กินไหนน่ะ
ซูชิคำละ10 บาท
อันนี้
ก็อิ่มได้ อันนี้เป็น
เปิดยังไง
แซลมอน กล่องนี้
ใช่ป่ะ
กล่องนี้150
ไม่ยังไงวะ
แซลมอน
บ้าเนี่ยเนี่ย
ไม่บ่เป็นแซลมอนฟิตเด้แซลมอนสดๆไม่ฟิต
มันแหละ นี่กันมีเบคอน หมูสามชั้นอ่ะ
อันนี้เขาให้ย้ำให้กันเล่นป่ะน่ะแม่นมาเขาว่า
ใช่ใช่น้ำยำ เราจะยำกัน
น้ำปลาแซลมอน
ยำปลาแซลมอนกันนะทุกคน ลาดลงไป ลาดลงไป บรรยากาศฟินมาก กินบนรถ
อ่ะเนี่ย
เป็นยังไง อร่อยไหม150 บาท
หมดแพง
กล่องนี้150 บาท
เขาว่าตกเลยปลาคอนเนาะผมมันตกเลยปลานี่ก็สิใช้อยู่
เฮ้ยไปตกขึ้นทะเลหมดแล้วสงกรานต์
เอาไปเลยครับคำใหญ่ๆอ้าย
อืม
โอ้มันน่าอร่อยมากเลยอุ้ยค
แม่วาซาบิ
บ่ต้องเพียมนี่งา
ำแซ่บ
อย่าไปสั่น
แซ่บ เห็นไหมอีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่งอร่อยมากเลย
มันบ่เหมือนมันเขาแช่แข็งมาน่ะ สดๆ
เขาไม่ได้ฟรีซมา
แม่น มันก็ มัน
อร่อยมาก คำสุดท้าย
ต้องไปเบิ่งอยู่อั่นรถแมคโคร
เอาพี่ตาลองดูสิ
กินแต่ซี้น บ่กินผัก
เป็นยังไง
เนื้อโคตรนุ่ม บ่เคยกินจริงๆ ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิต โคตรแซ่บ
มันก็กินน้ำคอดอก น้ำจำโชยุอะ
เอาโชยุ โชยุ ระวัง
โชยุกับอันวาซาบิ เบิ่งก่อนมันเป็นไง
โชยุ โชยุกับวาซาบิ
พอ พอกินเลย
อ่า
กินซ้ำนี้พอ
มันขึ้นหูดังหินหินเลยใช่ไหม
อ่า
โอ้ บรรยากาศเฮาฟินมากเลย เรากินอยู่บนรถนะทุกคน เรามาจากไหนกัน เรามาจากหาปลากัน เราไปหาปลา แต่เรามาซื้อแซลมอนกิน ว้าว สุดยอด อร่อยมากเลย
อ้าว อากิโน อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ
ไป เนี่ย ปลาซิมิหลังรถ
ไปแม่
ปลาคอหลังรถ
โอเค เดี๋ยวแม่กินเองครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย กินต่อแล้ว